Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมโอ Mega Moto ครับ
คันนี้ก็น่าจะเป็น 211 ที่ส่งท้ายปีแล้ว
ใช่
ถ้าจะเจอ 211 อีกทีหนึ่งผมคิดว่าน่าจะต้องปีหน้าแล้ว
ใช่ครับ
นะครับวันนี้นะครับจัดแบบสภาพสวยงามมาให้กับคุณผู้ชมนะครับและที่สำคัญไม่ใช่ E 200 นะ บอกไว้ก่อน
อ่า special เลย
โคตรแรง
ใช่
คันเร่งไฟฟ้าเหยียบปูดกระโดดปาดเหยียบปูดกระโดดปาดเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ
ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้นะครับกระทืบคันเร่งแรงๆจะต้องระวังเลย
ใช่
นะครับมาพบกับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้นั่นก็คือเจ้า Benz นะครับ E-Class W211 ฟังรหัสเธอดีๆ
ครับ
E240 V6
ใช่
Avantgarde
อ่ะขับ
เป็นตัวท็อปด้วย
มันแน่นอน
ใช่ขับสนุกนะครับ
ใช่
แล้วก็ล้อแต่งมาแล้วเรียบร้อยขอบ 19 สวยงามมากนะครับ
เข้ากับรถมากเลยนะ
ใช่และความนิ่มนวลของเธอเหลือเชื่อว่ายังอยู่
ใช่ครับ
นะครับไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
มาครับคุณผู้ชมครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมาเจอกับเจ้า 211 Avantgarde งามๆคันนี้นะครับ
ครับผม
รถปีอะไรนะครับ
คันนี้เป็นปี 2004 ครับผม
ครับ
ก็เลยนี่เลยโลโก้ดาวร้อน Mercedes-Benz เงาสวยงามเลยนะครับผม สปริงเกี่ยวข้างในใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
กระจังหน้าโครเมียมเงาสวยงามเลย ตรงกลางไม่มีซี่หักไม่มีฟันหลอนะครับ
ครับ
ทะเบียนอันเนี้ยสำหรับคนเล่นรถเล่นชอบเล่นเลขทะเบียนกันนะ
ครับ
คอระคังเนี่ยยังไงก็เป็น
ได้หมวดคอระคังด้วยจริงนะผมเห็นแล้วเฮ้ยหมวดคอระคังนี่ว่า
ใช่ ใช่ เพราะว่าคอระคังเนี่ยที่เขาเล่นกันเยอะๆ เพราะว่ามันคือตัวสุดท้ายและของเป็นหมวดที่เป็นพยัญชนะคู่
ครับ
ครับผมก็อันนี้แล้วเลขก็แอบสวยด้วยนะ 8328 กรุงเทพมหานคร อันนี้ให้กับรถไปเลยนะ
ครับ
สำหรับสายที่เล่นเลขทะเบียนก็มีมูลค่าแน่นอนนะครับผมเลนส์ไฟหน้าของเขาก็ถือว่าใสสวยงามอยู่นะครับผม reflector ข้างในนี่ชัดเจนเลยแล้วก็เป็นตาโปรเจคเตอร์มาด้วยนะครับ
ครับ
คิ้วด้านที่เป็นโครเมียมเงาสวยงามเลย แล้วต้องบอกว่า E240 เนี่ยกับ E 200 คอมกันชนหน้าเขาไม่เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเป็นตัว
ครับ
240 กันชนก็จะเป็นทรงยาวมาทำเขาเรียกทำออกมาดูหรูหรามากกว่าเจ้าตัว E 200 คอมนะครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวตัดหมอกเขายังอยู่ครบเลย แล้วก็ที่พี่ก๊อฟบอกไปแล้วแม็กคอ
ครับ
19 ลายนี้บอกเลยนะครับผมว่ามันดูลงตัวกับเจ้ารุ่นนี้มากๆเลยนะ
ครับ
แล้วล้อเขาเนี่ยออฟเซ็ตหน้าหลังเนี่ยก็เป็นแบบหน้าตื้นหลังลึกด้วย
ครับ
ทำให้มิติตัวถังเนี่ยเวลาใส่กับล้อชุดนี้แล้วดูดีมากๆเลยนะ
ครับ
และที่สำคัญเป็นยางกู๊ดเยียร์ด้วย
โอ้โห
ยางพร้อมใช้งานเลยก็คุณผู้ชมเอาไปก็ใช้งานได้เลยอีกนานๆเลยนะครับผม
ครับ ครับ
และด้านข้างเลยนี่เป็นตัวอวกาศแท้โรงงานนะครับผมตัวเพจก็ยังแนบสนิทสวยงามนะ
ครับ
แล้วก็โครเมียมที่ขอบประตูนี่แนบสนิทเลยเช่นกันนะครับ
ครับ
ไฟเลี้ยวที่กระจกยังมีอยู่ให้แล้วก็เป็นสภาพสวยงามด้วยมีแตกเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นอวังกาศใช่ไหมมันก็จะเป็นรมดำมาด้วยเห็นไหมสภาพรมดำตรงนี้ก็ตรงขอบกระจกเขาก็ยังเงาสวยงามอยู่นะครับ
ครับ
สีสันกระจกนี่สวยงามเลยนะครับผมเป็นแบบ เขียว UV
ครับ
แต่ว่าอันนี้จะเข้มขึ้นมานิดนึงนะสำหรับบางคนที่อยากได้ความเขียวแบบสไตล์รถยุโรป
ครับ
แต่ก็กลัวความร้อน อันนี้เลยลงตัวมากๆนะครับผมก็เอาไปก็ไม่ต้องเปลี่ยนฟิล์มเลยนะครับผม
ครับ
ล้อหลังนี่เลยสภาพล้อแม็กเขาก็ยังคงสวยงามเช่นกันขอบ 19 ยางกู๊ดเยียร์เลยนะครับผมแล้วก็ที่ผมบอกว่าเป็นหน้าตื้นหลังลึกล้อหลังก็จะมีความลึกกว่าล้อหน้านะครับผมแล้วอยากให้ดูออฟเซ็ตล้อเห็นไหมนี่ลงไปพอดีเป๊ะบอกเลยว่าขับเนี่ยหล่อมาก
ครับเดี๋ยว
ดูดีมากเลย
ผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับมิติรถนะครับเวลาใส่ล้อโอ้โหดูดิ
มันดูเต็มพอดีซุ้มเลยนะ
หล่ออะ
กำลังหล่อเลย
มาชมด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับ
ด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายเลยนี่เป็นไงเลนไฟเขาก็ยังถือว่าสภาพใสสวยงามอยู่นะมีตาโปรเจคเตอร์มานะครับผมแล้วก็โครเมียมข้างในเป็น reflector เขายังคงสวยงามอยู่นะครับผมคิ้วด้านหน้าที่เป็นโครเมียมนี่เป็นไงเงาสวยงามเลยนะครับผมไฟตัดหมอกมีมาให้ยังใสสวยงามเช่นกันนะครับ
ครับ ครับ
พอด้านข้างเนี่ยคือแดดมันเริ่มเข้าฝั่งนี้เยอะๆแล้วนี่เห็นไหมประกาย metallic ของเขาบอกเลยว่าสวยงามมากสีสันของเขานี่ประกาย
ใช่ครับ
metallic ขึ้นสวยงามทั้งคันเลยนะครับ
ครับ
ล้อหน้าที่เป็นล้อแต่งขอบ 19 นี่ฝั่งด้านซ้ายก็สภาพล้อแม็กเขาก็ยังถือว่าสวยงามเช่นกันนะครับผมยางกู๊ดเยียร์ก็ยังพร้อมใช้งานเช่นกันนะครับ
ครับ
ภาษีคันนี้เป็น 25 มิถุนายน 2567 ก็ใช้กันถึงปีหน้าเลยนะครับ ก็เอาไปขับได้สบายใจทันปีใหม่นี้นะสำหรับใครที่อยากใช้เดินทางบางทีบางคนแบบทำงานอยู่กรุงเทพอยากกลับไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดขับเบนซ์หรูๆอย่างนี้ไปสักคันนะ
ครับ หรูหราดูดีแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วที่เราบอกแล้วเป็น 240 ด้วยจริง ๆ แล้วอ่ะผมเคยได้ใช้ 240 เดินทางต่างจังหวัดบ่อยนะ
ครับ
เชื่อไหมว่ามันประหยัดน้ำมันเหลือเชื่อเลย เพราะว่าด้วย
ใช่ครับ
CC มันอาจจะแบบประมาณ 2,400 CC เนี่ยแต่พอเดินทางต่างจังหวัดไกลๆอ่ะเขาใช้รอบต่ำ
ครับ ครับ
ก็ทำให้คุณผู้ชมเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยจะเร่งแซงหรือพอความเร็วนิ่งๆเนี่ยมันประหยัดใช้ได้เลยนะรุ่นเนี้ย
ประหยัดในรถยุโรปนะครับเดี๋ยวบางคนไปคิดว่าประหยัดแบบอีโคคาร์ไม่ใช่นะ
ใช่แล้วครับผม อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ถ้าเทียบกับสเกลที่เป็นรถยุโรปด้วยกันแล้วกันขอใช้คำนี้ว่าสเกลที่เป็นรถยุโรปด้วยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
240 ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างประหยัดเลย แล้วก็ด้านข้างเขานี่แนบสนิทสวยงามเลยนะครับผมคิ้วโครเมียมก็เงาสวยงามเช่นกันนะครับชิ้นรมดำที่กระจกก็เงาสวยงามทุกชิ้นเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไม่มีงอนะล้อหลังนี่เลยที่เป็นล้อหลังที่ลึกกว่าล้อหน้าของเขาก็สภาพล้อแม็กถือว่าสวยงามเช่นกันยางกู๊ดเยียร์ของเขาก็พร้อมใช้งานครับ
ก่อนจะชมบั้นท้ายนะครับเมื่อกี้ขอแก้นิดนึงน้องอุ้มบอก
เบกิฟ
CC ผิดมันเป็น 1,600
ปล่อยไกลตัวเบลเลอร์เลยคือตัวเองพูดอยู่ทุกวันเองนะ
ใช่
พูดผิดเองคือมันเป็น
ครับ
E240
ครับ
แต่ E240 ตัวนี้เขาจะเป็นเครื่อง 2,600 cc เบนซิน 6 สูบจากโรงงานนะ
ใช่ครับ ครับ
เมื่อกี้ผมขออภัยผมพูด cc ผิดแต่รหัสของเขาคือ E240
ครับ
ครับผมเครื่องเป็น 2,600 นะครับ นี่เลยไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายของเขาที่ผมบอกแล้วว่าถ้าเป็นตัว 240 ขึ้นไปที่ไม่ใช่ตัว E200 Compressor ไฟท้ายก็ไม่เหมือนนะ
ครับ
ไฟท้ายของตรงนี้จะเป็นเม็ด LED นะครับผมก็จะหรูหรามากยิ่งขึ้นไฟท้ายเขาอยู่ในสภาพที่สวยงามเลย
ครับ
E240 โครเมียมเงาสวยงามครบทุกตัวอักษรเช่นกันนะครับผมโลโก้ Mercedes-Benz เงาสวยงามไฟเบรกดวงที่ 3 ของเขาก็ยังสภาพสวยงามเช่นกันและเป็นโลโก้ Mercedes-Benz แท้ด้วยนะครับ
ครับ
2.6 ก็คือ CC ของเจ้าคันนี้เลยก็บอกแล้วเดินทางจังหวัดสบายๆพละกำลังเหลือๆโครเมียมเขายังเดิมอยู่ครบด้วยนะครับไฟท้ายด้านขวานี่เป็นไงเป็นตัวเม็ด LED ของเขาก็ยังคงสวยงามเช่นกันนะไฟท้ายอยู่ในสภาพที่สวยงามเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็กันชนด้านหลังของตัว 240 ก็ไม่เหมือนเช่นกัน
ครับ
กันชนเขาจะเป็นทรงยาแบบนี้นะครับผมก็สภาพกันชนของคันนี้คือสวยงามเลยคีโครเมียมด้านหลังก็เงาสวยงามมากๆเช่นกันนะครับ
ครับ
คันนี้ขอเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทกดค้างไว้เช่นนี้นี่เป็นไง
โอ้โหเด้งขึ้นเลย
นิ่มๆเลยนะ
ใช่โช้คเขายังดีนะ
ใช่แล้ว
ปกติเนี่ยหลายๆคันนะครับถ้าเป็น W211 เนี่ยไม่ว่า E อะไรก็แล้วแต่ตัวโช้คหลังกับฝากระโปรงเนี่ยชอบพังนะครับ
ใช่คือต้องบอกงี้พี่ในโช้คกับฝากระโปรงหลังเนี่ยก็คือของเบนซ์รุ่นนี้จะมี2ส่วน
ครับ ครับ
ส่วนที่เป็นโช้คกับเป็นส่วนที่เป็นสปริง
ครับ
เวลามันเสียมันจะมี2กรณีคือเปิดแล้วไม่เด้งขึ้นเลย
ครับ
กับอีกกรณีเด้งดีดหน้าเลย
ครับ
กันนี้เราเห็นแล้วเมื่อกี้ผมเปิดเห็นไหมขึ้น soft นุ่มๆนะก็ทั้งสปริงทั้งโช้คใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ ครับ
มาดูห้องสัมภาระของเขาเป็นไงความสะอาดความเดิมๆของเขาบอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามเลยนะแล้วก็เจ้าของเขามีการติดพรมกระดุมมาให้ด้วยก็ทำให้ท้ายเนี่ยคุณของเดิมคุณผู้ชมเนี่ยไม่สกปรกง่ายนะครับ
ครับ ครับ
มาขอดูด้านล่างหน่อยเลยนี่เห็นไงพรมเดิมด้านล่างยังอยู่นะครับผมแล้วก็ตัวเกี่ยวอันนี้นี่เกี่ยวไว้อย่างนี้นี่ใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับ
ผมเดิมโคตรสวยอะ ครับ
ล้ออะไหล่ยังอยู่ตัวขอลากรถก็ยังอยู่เช่นกันนะครับผมตัวแม่แรงฝั่งนี้แขนเดียวยังอยู่ครบนะครับแล้วก็ไฟห้องสัมภาระของเขานี่เลยทั้งซ้ายทั้งขวาติดครบนะนี่ข้างซ้ายข้างขวานู่นเลยครับพี่ก๊อฟก็ติดครบนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นสามเหลี่ยมฉุกเฉินก็ยังอยู่นะแล้วก็ไฟดวงที่3ที่กระโปรงหลังก็ยังอยู่ครบถ้วนเช่นกันครับ
ครับ มาครับ รถสวยนะครับก็ต้องคู่กับกระจกเดิมจากโรงงานนะครับ
นี่เลยกระจกหน้า Mercedes benz เลยนะครับผมบานหน้าฝั่งข้างซ้ายเลยนี่กระจกเบนซ์หลังซ้ายบานใหญ่
ครับ
เบนซ์หลังซ้ายบานเล็กก็ยังเป็นกระจกเบนซ์เช่นกันนะครับ
ครับ
กระจกบานหลังเลยนี่กระจกเบนซ์มาต่อกันที่หลังขวาบานเล็กนะครับ หลังขวาบานเล็กเบนซ์หลังขวาบานใหญ่เบนซ์กระจกฝั่งคนขับนี่เลยกระจกเบนซ์ครบทุกบานครับ
ที่ผมให้คุณผู้ชมดูนะครับนี่คือความเดิมของเขา
ใช่
แบบนี้จากโรงงาน
ใช่
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ารถคันไหนที่กระจกไม่เดิมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเป็นอุบัติเหตุเสมอไปนะ
ใช่
ผมยกตัวอย่างของเคสรถที่ผมใช้อยู่ รถกูกระจกแตกหลายคันมากเลยอ่ะ
คืออย่างนี้พี่ก๊อฟ
มันเตี้ยมันโดนดีดเข้ามาบ้างใช่ครับ
ดินดีดใช่เพราะอย่างรถผมเองผมใช้รถกระบะใช่ไหมเชื่อไหมว่ารถผมเองกระจกบานหน้าก็2บานเข้าไปแล้วโดยที่รถผมไม่เคยอุบัติเหตุนะเพราะว่าบางทีเราวิ่งต่างจังหวัดมันมีหินดีดเข้ามานะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะเดี๋ยวพอเรารีวิวแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวบางคนจะไปคิดว่าของเพื่อนร่วมอาชีพของเต็นท์อื่น
ไม่เดิมอุบัติเหตุ
อาจจะไปคิดว่าเฮ้ยกระจกเขาไม่เดิมอุบัติเหตุไม่ใช่นะคุณผู้ชมต้องคิดก่อนว่าเดิมเนี่ยคือสิ่งที่ดี
ใช่
อันนี้คือการันตีแล้วว่าไม่ใช่อุบัติเหตุหนักแน่นอน
ใช่ครับ
2รถที่กระจก ดึนบานหน้าไม่เดิมนั่นก็คือมันมีหลายกรณีนะครับ
ใช่ ต้องบอกอีกอย่างเดียวพี่ก๊อฟเพราะว่าจริงๆแล้วร้านเราอ่ะ 90% แล้วเราคือรถสะสม
ครับ ครับ
การที่คุณผู้ชมได้ detail อันนี้เพิ่มเข้าไปก็ช่วยคุณผู้ชมตัดสินใจได้
ครับ
แต่ด้วยความที่ว่าเราทำแบบนี้มาทุกๆคันและไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่ารถสะสมเราก็ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันไปเลย
ครับ ครับ มาต่อกันที่ด้านเครื่องยนต์งามๆนะครับ
ครับผม
งามๆของเจ้า 211 E240 คันนี้
ใช่แล้ว
อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับเครื่องเขาเป็น V6 ดูสิเต็มเลยนะครับ
ใช่ ใช่แล้วคือเครื่องบล็อกนี้คือมันเป็นเครื่องที่บอกเลยว่าใช้งานดีมากๆเลยนะเครื่องยนต์ตอนตัวนี้เขาจะเป็นรหัส
ครับ
M112 นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,600 ซีซี 6 สูบแบบ V ครับ
ครับ
ก็บอกเลยเดินทางไกลที่บอกไปแล้วเดินทางไกลสบายๆพละกำลังเครื่องยนต์เหลือๆแล้วก็เวลาคุณผู้ชมเดินทางต่างจังหวัดไกลมากๆถ้าคุณผู้ชมเราคันเร่งนิ่งๆเนี่ยก็จะมีความประหยัดพลังงานค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ใช่ครับและการันตีนะครับว่ารถคันนี้ไม่เคยแก๊สแน่นอนนะครับน้ำมันล้วนตั้งแต่กำเนิดนะครับ
ใช่แล้วครับผม ใช่ครับผมพี่ก๊อฟมานี่หน่อยดูนี่เลยความเร็วของเขา ตัว warning มาตรฐานกรรมเห็นไหมยังอยู่นะครับผมตัว warning ไฟหน้าฝั่งข้างขวาตรงที่หม้อนะไอตัวแผ่นพัดลมหม้อน้ำ
ครับ
ด้านซ้ายยังอยู่เช่นกันนะครับผมแล้วก็นี่เลยแม้กระทั่งที่กระโปรงหน้าเขานะเห็นปะ
ครับ
ตัวแผ่นนี้ก็ยังอยู่นะแล้วก็ตัวกันของความร้อนของเขาเนี่ยอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเลยครับ
ครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมสภาพภายในของเจ้า 211 คันนี้นะครับ
ครับ
แผงประตูของเขายังอยู่ในสภาพที่ใหม่และสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้ว
ลำโพงไม่มีแตกหักนะครับลายไม้ทุกอย่างของเขาสวยงามเอ๊ะตัวนี้เขาเรียกลายไม้อะไรนะผมไม่แน่ใจนะถ้าเกิดว่าใครรู้ชื่อเรียกของเขาเนี่ยรบกวนเม้นให้หน่อยนะครับ
ใช่ครับผมเพราะด้วยความที่ว่าเฉดสีของลายไม้ที่เป็นตัว211เนี่ยถอให้240เหมือนกันลายไม้เขามีหลายสีมากเลยนะ
เห็นไหมฮะ ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะแต่ส่วนตัวผมกับพี่ก๊อฟชอบเหมือนกันนะ
ดูดิผมชอบลายนี้สีสวยนะครับ
ใช่ สีสันสวยงามเลยแล้วก็อยู่ในสภาพที่สวยงามด้วยนะครับ
ครับ
มากระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้น นี่ใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ
ครับ
ลงอีกทีนะครับผมเดี๋ยวผมไปปรับกระจกข้างไฟฟ้าให้ชมนะครับ
ครับ
กระจกมองข้างด้านซ้ายนะครับสักครู่นะเดี๋ยวเปิดประตูก่อน
ช่องลำโพงตรงนี้ก็สวยงามนะ
ไปทางข้างซ้าย ขวา ขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบถ้วนปกติครับ
ครับมาต่อกันที่เบาะฝั่งคนนั่งด้านข้างกันบ้างนะครับคุณผู้ชมดูสิครับ นี่คือเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ
ใช่แล้ว
สภาพของเธอนะครับดูสิครับสวยงามไหมฮะ โอ้โหสวยงามจริงๆนะครับ
ใช่แล้วครับ
ให้ดูตรงนั้นแล้วให้ดูสครับเพจอีก
โอ้สครับเพจใหม่มากเลยนะ
ดูดิ ใหม่กริปเลยนะครับ
แล้วดูพรมดิ
ดูผมอีกครับ
พรมเมนด้วย
ดูสิครับสวยไหมฮะ
โอ้สวยมาก
จัดไปครับระบบไฟฟ้าครับ
นี่เลยเดินหน้านะครับ นี่แล้วก็ถอยหลัง แล้วก็กระดกเบาะนะครับขึ้น ลงแล้วก็พนักพิงนะครับขึ้นนี่ลื่นๆนะ ลงแล้วก็หัวหมอนลง แล้วก็ขึ้นนี่ใช้งานได้ครบถ้วนปกตินะครับ
มาต่อกันที่คอนโซลกันบ้างนะครับ คอนโซลของเธอนะครับก็อยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ ช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะครับ
ใช่ครับ
ลายไม้สวยและเงางามมากครับเห็นไหมฮะ
ใช่แล้ว
ดูดิ
ก็ตรงช่องแอร์ตรงกลางเห็นไหมสภาพสวยงามเลยนะตรงตะแกรงนี้นี่ชอบแตกหักโบกันคันนี้บอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆเลยนะครับ
ครับ
ชุด control แอร์ปุ่มอยู่ครบเลยไม่ลอกไม่ร่อนด้วยครับผมตรงจอติดครบปกตินะอันนี้คือวิทยุเดิมของเขาอันนี้ก็คือหน้าจอเปิดติดใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นใส่ตัวกล่องซีดี นี่เปิดขึ้นมาเห็นไหมนี่ใส่ซีดีได้6แผ่นก็ยังอยู่นะครับผมไม่ใช้ก็ปิดลงป้ายนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับที่ขีดบุหรี่ช่องสูบบุหรี่เปิดได้จากตรงนี้ก็ยังคงใช้งานได้ปกตินะแล้วก็ที่พี่ก๊อฟบอกไปแล้ว
ครับ ครับ
Avantgarde ใช่ไหมนี่หัวเกียร์ก็เป็นตัว Avantgarde นะครับผมสภาพเกียร์หัวเกียร์เขาสวยงามเลยเป็นเกียร์ระบบอัตโนมัติด้วยนะครับ
ครับ
ตรงกลางเลยนี่วางที่วางแก้วน้ำได้ก็ยังเปิดใช้งานได้ปกตินะครับเปิดออกมานี่เกียร์กลางของเขาก็ยังอยู่ก็ลึกๆใช้งานได้ปกติเลยนะ
มาชมทางด้านแผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับแผงประตูฝั่งคนขับของเธอนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามหรูหราดูดี
ใช่แล้วสภาพ
ไม่มีตำหนิ
โอ้สวยมากใช่แล้วก็ที่อีกหนึ่งจุดเลยที่ผมจะชอบบอกเสมอว่ารถหรูหรารถ
ดูสิ
luxury ตรงนี้มันชอบเป็นบูทนุ่ม
ครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่เวลาเท้าแขนไปแบบนี้ นิ่มๆอย่างนี้นะครับผมบอกเลยเดินทางไกลเนี่ยสบายแน่นอนนะครับแล้วก็ช่องใส่ของด้านล่างช่องลำโพงอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ไม่มีแตกหักนะครับ
ครับ ครับ
กระจกไฟฟ้าเลยนี่ลง ขึ้น นี่ลื่นๆใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวปรับข้างด้านขวาให้ชมนะครับ
ครับ
ไปทางขวาเลยนี่แล้วก็ซ้าย แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบถ้วนทุกทิศทางครับ
มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ
ครับ
เบาะฝั่งคนขับนะครับก็ดูหรูหราดูดีสวยงามไม่ขาดโอ้โหดูสิได้ไม่มีร่นนะครับ
ใช่แล้ว
เห็นไหมฮะดู scuff plate ต่อครับ
แล้วก็ไหนๆก่อนพี่กอมาที่
ดูนี่
scuff plate แล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลืมอีกเลื่อนไปทาง VIN code ด้านข้างนิดนึง เดี๋ยวขอ
scuff plate สวยงามนะครับ
นี่แต่ให้ดู VIN code ตรงนี้นิดนึง ด้านข้างนี้เลยพี่ก๊อฟลงมาหน่อยลงมาให้ผมหน่อยนี่4657ผมเช็คมาแล้วนี่4657 E240 นะครับผมเป็นรถสเปคอันนี้แล้วก็เป็นภายในภายนอกตรงตามนี้นะแล้วก็เป็น เดี๋ยวก่อนนะครับผมนี่เป็น Avantgarde แท้จากโรงงานนะครับ
ครับ ผมสวยนะครับ จากเบนซ์นะครับ
ใช่แล้ว
ดูดีนะครับพวงมาลัยของเธอจะสวยหรือเปล่าขอดูหน่อย
เบาะไฟฟ้าล่ะ
เอาลืม บอกฟ้าก่อน
อ่ะเบาะไฟฟ้านะครับนี่เลยเดินหน้านะครับแล้วก็ถอยหลัง แล้วก็พนักพิงแล้วก็ตัวรองก้นนะครับผมขึ้นลงแล้วก็ตัวพนักพิงขึ้น แล้วก็ลงนี่แล้วก็หัวหมอนนะครับลง แล้วก็ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกตินะครับ
มาต่อกันที่ด้านพวงมาลัยนะครับคุณผู้ชมครับพวงมาลัยของเธอนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามและดีอยู่นะครับเห็นไหมฮะโลโก้เบนซ์ทุกอย่างชัดเจนนะครับ
ใช่แล้วครับ
ปุ่มไม่มีลอกนะครับ
ใช่แล้ว
ฝั่งนู้นมีลอกไหมครับปุ่ม
ไม่ลอกเลยสภาพสวยงามเลยแล้วก็
ครับ
multifunction ใช้งานได้ด้วยนี่นะ เห็นไหมแล้วก็ตอนนี้เราเปิดคลื่นที่เป็นคลื่น green wave นะตรงกลางจอขึ้น green เห็นไหมตรงกลางก็ขึ้น green นะ
ครับ
เห็นไหมก็คือจอเขายัง sync
หรี่เสียงหน่อยครับ
จอเขายัง sync ใช้งาน
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ครับ
จอเขายัง sync ใช้งานได้ปกตินะครับผมพวกฟังก์ชันอะไรพวกนี้ก็เปลี่ยนใช้งานได้ครบถ้วนเช่นกัน
ครับ ครับ
แล้วพวงมาลัยเขาเป็นระบบปรับไฟฟ้าด้วยนะครับนี่เลยเข้าหาตัว
ครับ
ออกนี่แล้วก็ลงนะครับ แล้วก็ขึ้นนี่เป็นไงไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันของเขาเลยนะครับ
ครับ
มาตอนที่หน้าจอเรือนไมล์เลยนะครับผมคันนี้วิ่งมาเพียง 211,811 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเรายืนยันการันตีว่าเราไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มาต่อเลยนี่ที่ตัวกระจกแต่งหน้านะแล้วก็นี่เปิดออกมานะครับผมมีกระจกมีไฟแต่งหน้ามาให้เช่นกันนะครับแล้วก็211เนี่ยเขาจะเป็นม่าน2ชั้นใช่ไหมชั้นบนอันใหญ่ชั้นเล็กอันล่างนี่ก็ยังอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ไฟเพดานนี่เปิดตรงนี้ติดตรงนี้เปิดอันนี้ติดตรงนี้นี่ใช้งานได้ปกตินะครับส่วนอันตรงกลางเลยเราต้องเปิดตรงนี้เห็นไหมซ้ายขวาติดครบใช้งานได้ปกตินะครับกระจกแต่งหน้าฝั่งด้านซ้ายเลยเปิดออกมานี่ก็จะมีกระจกกับไฟแต่งหน้าเช่นกันนะครับแล้วก็ม่านใหญ่ม่านเล็กก็ยังมีให้ครบ2ชั้นเช่นกันนะครับ
ครับ ครับมาต่อกันที่แผงประตูฝั่งด้านหลังกันบ้างนะครับ
ครับ
แผงประตูของเธอนะครับมันกริปจริงอะไม่รู้จะบอกยังไงวะ
ก็สวย
นี่ผ่านมา3แผงแล้วนะ
ใช่
สวยงามมากนะครับคุณผู้ชมใช้คำว่ามากนะครับเห็นไหมฮะ
ใช่แล้วครับผม
ลายไม้ทุกอย่างก็สวยงามนะครับ
ใช่
ลำโพงก็ไม่มีแตกหักเลยนะครับ
ใช่แล้วครับผมแล้วก็สัญลักษณ์ SRS Airbag ก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับผมไม่เคยใช้งานแน่นอนนะระบบนี้นะครับผมแล้วก็ก่อนกระจกไฟฟ้าด้วยจะบอกพี่กอบว่าม่านเนี่ย
ครับ
ต้องทำความใจนิดนึงนะ
ครับ
211 ต่อให้ 240 เนี่ยม่านตัวนี้ไม่ได้มีในทุกคันนะ
ครับ ครับ
เพราะคุณผู้ชมจะบอกว่าทำไมรถฉันไม่มีต้องบอกว่าแล้วแต่ออปชั่นที่คุณ
สั่งมา
สั่งมาตอนป้ายแดงนะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าม่านนี้ไม่ได้มีทุกคันนะครับผมนี่ก็คือเอาไปเกี่ยวอย่างนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ ครับ
มากระจกไฟฟ้าเลยนี่ลง ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมไปปรับฝั่งนู้นต่อให้ชมนะครับ
ครับ
มาต่อฝั่งบานด้านซ้ายกันเลยนี่ขออนุญาตเปิดนิดนึง
ครับ
ฝั่งด้านซ้ายของเขานะครับผมหนังเขาก็อยู่ในสภาพสวยงามเช่นกันนะลายไม้เขาเงาสวยงามเลยแล้วก็สัญลักษณ์ SRS Airbag อยู่ครบไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับช่องลำโพงด้านล่างไม่มีแตกหักช่องใส่ของด้านล่างขาวสะอาดเลยนะ
ครับ
แล้วก็ฝั่งด้านนี้มีม่านให้เช่นกันนะครับผมนี่ไงดึงขึ้นใช้งานได้ปกติอยู่นะครับแล้วก็ตัวกระจกไฟฟ้าเลยนี่ลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ลื่นๆครบถ้วนปกติเลยนะครับ
ครับ
มาต่อกันที่พนักพิงเลยนะครับผมพนักพิงด้านหลังก็อยู่ในสภาพที่สวยงามมากเช่นกันนะแล้วก็ตัวรองก้นเขาสภาพหนังสวยงามเลยได้ไม่มีขาดไม่มีร่นเลยนะครับแล้วก็อันเนี้ยหัวหมอนเดี๋ยวผมจะกดให้ลงจากด้านหน้าให้ดูนะ
ครับ
สักครู่นะครับ นี่เลยลงเป็นไงใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วก็มาด้านหลังเลยนี่ขึ้น แล้วก็โล่งสักครู่นะโล่งนี่ใช้งานได้ปกติครบถ้วนเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่เลยสำหรับที่เท้าแขนของเขาบอกเลยว่าพิงสบายมากๆนะเปิดขึ้นมาดูเลยก็ยังมีตัวที่กำมะหยี่ข้างในเนี่ยอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับผมกำมะหยี่ไม่ขาดไม่ลอกไม่ร่อนนะครับผมแล้วก็ที่วางแก้วนี่เลยเปิดออกมาก็จะสามารถวางได้2ใบด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ ครับ
แล้วสำหรับตัวท็อป E240 แบบนี้เลยแอร์ด้านหลังเขาแยกโซนด้วยนะ
ครับ
คุณผู้ชมเนี่ยสามารถปรับแยกกันเลยได้ระหว่างซ้ายกับขวาก็คือซ้ายขวาด้านหลังเนี่ยแยกกันเลยทำให้แอร์คันนี้มีสามารถแบ่งได้ถึง4โซนกันเลยนะครับผมแล้วแอร์เขาเนี่ยจะมีตรงกลางนี่ด้วยคู่หนึ่งแล้วนะแล้วจะมีตรงเสาด้วยนี่ซ้ายขวาให้อีกคู่หนึ่งเลย
ครับ ครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่นั่งตอนหลังเนี่ยบอกเลยว่าแอร์ทั่วถึงเย็นสบายแน่นอน
เย็นทั่วถึง ครับ
แล้วก็ดูผ้าหลังคาคันนี้นะก็ถือว่าขาวสะอาดเช่นกันนะครับ
ถามคุณผู้ชมหน่อย
ครับ
ไปซื้อในตลาดเนี่ย เคยเจอภายในสภาพสวยๆแบบนี้ไหม มันจะมีสักกี่คันนะ ถูกไหม
ใช่ผมว่าถ้าเทียบกันจริงๆเราว่าเรารีวิวค่อนข้างละเอียดนะ
ค่ะ
ให้เห็นแบบแทบจะทุกจุดแล้วนะ
ใช่ครับ ทดลองขับจริงนะครับกับเจ้า E240 Avantgrade ตัวท็อปคันนี้นะครับเห็นไหมฮะ ผ้าหลังคาเธอสวยงามไหมครับ เบาะข้างหลังทุกอย่างสวยงามนะครับผู้บริหารแสบคอจังเลยครับทำไงดีครับเนี่ย ฮะ
เอาม่านขึ้นสิครับ
เห็นไหมฮะ
สักครู่สิครับ
แดดมันกระเฉาะเข้าคอผู้บริหารนะครับ มีม่านนะครับ
นี่เดี๋ยวก่อนออกถนนใหญ่ขออนุญาตลองนิดนึงจะให้ดูว่าไอตัวเบรกโฮคันนี้ยังใช้งานได้ปกติด้วยนะ
ครับ ครับ
ผมกดปุ๊บแล้วผมกดไปให้ลึกอีกหนึ่ง step ปุ๊บนี่มันจะขึ้นใน SBC โฮเห็นปะผมเอาเท้าออกจากคันเร่งเอ้ยเอาเท้าออกจากเบรกผมจะออกตัวกดคันเร่งปึ๊ก
ครับ
ไหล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 ไปสมมติไหลไหลไปแล้วรถติดอีกแล้วเราขี้เกียจเหยียบเบรกค้างไว้เหยียบเบรกให้รถหยุดนิ่งปุ๊บ
ครับ ครับ
เหยียบเพิ่มอีกหนึ่ง step ปุ๊บนี่เห็นปะก็ล็อกแล้ว
จำเป็นนะครับผมบอกเลยสำหรับใครที่อยู่ในเมืองนะ
โอ้ใช้มีประโยชน์เยอะมากนะ
ใช่ครับ
มันช่วยให้คุณผู้ชมบางทีพอรถติดแล้วอ่ะเราไม่ต้องไปเหยียบแช่มันไว้นะก็
มันไม่ล้า
ออกได้เลยใช่
ครับเห็นไหมฮะ
ก็ใช้งานได้ปกตินะ แล้วก็วิทยุเขานี่นิดนึงด้วยให้ฟังเสียง
ภายใน ครับ
นี่ multifunction ผมกดที่มือ นี่นะ
ไฮเอ็นนะครับ
เสียงดีเลยนะ
ปีใหม่ๆพวกนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับเสียงดีแน่นอนนะครับเอารีให้หมดครับจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วอ่ะลงมาแล้ว
สวยงามนะครับทุกอย่างสวยงามจริงนะครับ
ครับ
คันนี้นะครับแม็กขอบ19นะครับคุณผู้ชมครับแต่ไปให้ดูก่อนครับเป็นไงครับV6ครับดูดิครับ พวกนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้ามาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับแหมพอก่อนครับน้องอุ้มครับโอ้โห ผู้บริหารเริ่มเสียวไส้เลยครับ
ไม่บอกนี่ยาวแล้ว
ขึ้นไปครับจ้ำไปเลยครับเห็นไหมฮะ เป็นไงครับ ดูเธอวิ่งนี่ครับ
นะ หมุดปริ้วริ้วชิวๆกันเลย
ครับ
ก็บอกเลยว่าเครื่องยนต์กดเมื่อกี้กดต่อเนื่องมาขึ้นเนินนี่ทุกอย่างบอกเลยว่าอัตราเร่งดีมากๆครับผม
ครับ
ครบถ้วนสมบูรณ์ปกติเลยแล้วก็รถไหลนี่ขออนุญาต cruise control นิดนึง
ครับ
นี่ราคาขึ้นนะเห็นนะหน้าจอนี่กระดิก cruise control ใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ
จำคอสะพานนะครับลงไปแล้วครับ
เนี่ยก็แล้วก็เกียร์เมื่อกี้ผม kick down ใช่ไหมก็เกียร์เปลี่ยนใช้งานได้ปกติเช่นกันแล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือเป็น
ครับ
Tiptronic
ครับ
ตอนนี้เป็นที่4 3เดี๋ยวดูนะ2ได้ไหมอ่ะขอ2ดีกว่า
ครับ
ไปที่2เลยปึ๊บ
โอ้โห ดูดิ
3 4 และ5นี่ก็เกียร์ Tiptronic ใช้งานได้ครบถ้วนเช่นกันนะครับผม
ครับ
ส่วนช่วงล่างที่พี่ก๊อฟบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะว่าต่อให้เป็นขอบ19 แต่ความนิ่มนวลเขายังมีอยู่นะ
ครับ ครับ
จริงๆเพราะว่ามันจะจับความรู้สึกได้จริงๆเลยคือแค่ความแบบตะเข็บถนนนิดเดียวเลยเพราะด้วยความที่ว่าเขาเป็นล้อแบบล้อแต่งยางอาจจะบางนิดนึงก็มันจะมีแค่นิดนึงแค่นั้นเลยแต่พื้นฐานตัวของช่วงล่างเขาเนี่ยเวลาขับแล้วอะยังรู้สึกอยู่นะว่ามันยังมีความนิ่มนวลสไตล์เบนซ์
ถูกต้องครับ ครับ
E-Class อยู่เลย
ครับ
ซึ่งคุณผู้ใหญ่ไปขับเนี่ยผมว่าผู้ใหญ่ขับนะไม่ว่าหรอก
โอ้ยไม่ว่าแน่นอนเลยครับ
ขับดีเลยแหละแล้วแบบอีกอย่างที่คุณผู้ชมได้คือทรงมันหล่อนะ
ครับ ผู้ใหญ่ขึ้นบางทียังไม่รู้เลยครับว่าใส่ล้อ19มา
ใช่แต่สิ่งที่ได้แน่ๆแหละโคตรหล่อ
ครับ ครับ
คือความหล่อเลยได้แน่ๆแหละและสิ่งที่แฝงมากับการที่คุณผู้ชมใส่ล้อ19ด้วยเนี่ยขับแล้วการเกาะถนนของล้อที่มันหน้ากว้างขึ้นเนี่ยยังไงก็เกาะถนนมากยิ่งขึ้น
ครับ
ยังไงก็ขับดีเลยครับผมแล้วก็ความช่วงล่างของเขาก็สมบูรณ์ไม่มีเสียงกุกกักด้วยนะ
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready.
คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับ ว่านี่คือ W211 E240 V6 Avantgrade ตัวท็อป
ใช่
นะครับผมแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับก่อนจะมาดูสภาพรถคันนี้ ให้คุณผู้ชมวิ่งดูให้ดูเยอะๆดูหลายๆที่
ใช่ครับ
และให้มาดูที่ Mega Moto นะครับเป็นที่สุดท้าย
ใช่
คือมันจะได้เกิดข้อเปรียบเทียบกันว่ารถเราสวยจริงหรือเปล่า
ใช่แล้ว
แต่หลายๆคนนะครับยังไม่ทันได้วิ่งดูที่อื่นเลย คิดว่ารถเราขายสภาพป้ายแดงไม่ใช่ ผมไม่ได้ขายรถป้ายแดง
ใช่ครับ
นะครับบางคนลูกค้าเนี่ย ตำหนิแค่เส้นผมอ่ะนิดนึง เฮ้ยเก็บให้หน่อยนี่ตรงเนี้ยเก็บให้หน่อยเอ้ยทำนี่ให้หน่อยสิเฮ้ยตรงนี้นิดนึงนั่นอีกนิดนึงจริงๆมันแบบมันคือรถมือสองที่สวยมากแล้วที่เราได้มา
ครับ แล้วมือสองเราส่วนใหญ่
ครับ
ก็อายุพอสมควรทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
มือสองเราไม่ใช่รถปี2ปีนะ
คุณไม่เข้าใจว่ารถมือสองกับรถป้ายแดงอะ
ครับ
รถป้ายแดงเนี่ยผมเพิ่งซื้อมานะหนึ่งคันนะตอนนี้นะเพิ่งออกรถป้ายแดงมาหนึ่งคัน
ครับ
มันยังมีตำหนิเลย
ใช่
ถูกไหม
ได้ทะเลาะกับเซลล์เลยว่ามีตำหนิเลย
ใช่มันยังมีตำหนิเลยรถป้ายแดงอ่ะแต่นี่คือรถมือสองเพราะฉะนั้นคือคุณทำความเข้าใจใหม่ก่อนปรับเปลี่ยนสมองก่อน
ใช่ ใช่ครับ
<laughs> ก่อนมาดู
ครับ
นะครับผมรำคาญพวกที่มาแบบจู้จี้จุกจิกนั่นนู่นนี่ไม่ต้องซื้อ
ใช่
ไม่รีบไม่ร้อนนะครับ211คันนี้นะครับผมจัดให้กับคุณผู้ชมนะครับในราคาสายไหมเช่นเคย
ครับ
ฉลองปีใหม่ 339,000 บาทพอ
ถูกนะ
E240 นะ
ใช่
ผมตั้งราคาถูกกว่า E200 เมื่อก่อนอีก
ใช่
339,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้อีก
ฟรีดาวน์ฟรีจัด ถ้าเครดิตดีใช่ถ้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ฟรีจัดเลย
ฟรีดาวน์ฟรีจัดเลยเหรอ นี่คือให้กับคุณผู้ชมไปเลยสำหรับท่านที่จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ไม่ต้องจ่ายค่าจัดด้วย
ใช่
โอเคไหมขออนุญาตนะครับ ไม่ว่าจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสด ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ ห้ามต่อกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ